ดิฉันจงรักกระเกตหรือครูติ๋มหัวไหล่หลุดนะคะเมื่อตอนอายุเจ็ดขวบเนื่องจากเล่นกับเพื่อนแล้วก็เพื่อนก็กระตุกหัวไหล่อะค่ะจากนั้นก็คุณแม่ก็รักษาด้วยวิธีธรรมชาติบำบัดนะคะใช้ใบพระพึงลนไฟเนี่ยพันแล้วก็ทานยาพาราแล้วอาการก็หายไปทีนี้เหตุก็มาเกิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะดิฉันจัดสวนหลังบ้านนะคะ แล้วก็ไปยกศิลาแรงปรากฏว่าพอตกกลางคืนไม่ได้นอนเลยค่ะปวดหัวไหล่มากแล้วก็เจ็บใต้หน้าอก พอวันรุ่งขึ้นก็ไปหาคุณหมอคุณหมอก็เอ็กซเรย์ก็บอกว่าหัวไหล่อะที่เคยห้อยอยู่มันหลุดลงมาแล้วกล้ามเนื้อซี่โครงก็อักเสบท่านก็เข้าเฝือกให้ แล้วก็ให้ทานยาปฏิชีวนะ ดิฉันทานยาอยู่ประมาณหนึ่งปีกับแปดเดือนอาการก็แย่ลงปวดก็ไม่หายพอหมดฤทธิ์ยาค่ะมันก็ปวดมาเหมือนเดิม แต่ว่าที่สำคัญก็คือเป็นคนที่ทานอาหารน้อยพอทานอาหารน้อยพอทานยาเคมีไปมากๆก็เริ่มมีอาการแสบกระเพาะแล้วก็เป็นแผล เลยตัดสินใจหักดิบแล้วก็ไม่ทานยาต่อค่ะใช้วิธีทายาเอาแต่ปรากฏว่ากลางคืนไม่ได้นอนเลยค่ะปวดทรมานมาก จนกระทั่งวันหนึ่งพี่เป็ดนะคะพี่สาวก็โทรมาคุยก็จะนัดออกไปทานข้าวกันข้างนอกดิฉันก็บอกว่าตอนนี้ขับรถไม่ได้เลยเพราะว่าแขนข้างซ้ายไม่มีแรงยกไม่ขึ้นพี่สาวก็แนะนำให้ทาน เซอร์นิตินนะคะก็เลยศึกษาข้อมูลแล้วก็ทานเซอร์นิตันตัวสีน้ำตาลนะดิฉันก็ยังนึกเลยว่าป่วยมาถึงหนึ่งปีกับแปดเดือนมันจะหายได้ยังไงพอวันรุ่งขึ้นนะคะ ทานอาหารกันอยู่กับครอบครัวก็ปรากฏว่าแขนข้างซ้ายที่เคยยกไม่ได้เนี่ยเราก็ลืมตัว ยกขึ้นไปปัดผมแขนก็ยกได้แล้วอาการปวดก็ทุเลาลงทำให้ดิฉันรู้สึกตื่นเต้นมากที่ว่าอาการปวดเป็นแรมปีแล้วทานยาปฏิชีวนะมาไม่ดีขึ้นได้แค่บรรเทาแต่พอมาทานเซอร์นิตินเนี่ยอาการก็ค่อยๆทุเลาลง